ครับครับขอบพระคุณท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพครับ และต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ ท่านได้มานั่งฟังด้วยนะครับ ในพระราชกำหนดเงินกู้ ห้าแสนล้านเนี่ยนะครับ ผมมีประเด็นอยู่ สองเฟรมแรกเป็นเรื่อง เรื่องสถานการณ์และก็ผลการเบิกจ่ายนะครับ ส่วนอีกสามประเด็นหลังเนี่ยเป็นข้อเสนอแนะ นะครับ ขออนุญาตในในเรื่องแรกเลยนะครับ <coughs> ผมใช้คำว่าแฝดสามนะครับแฝดสามในที่นี้คืออะไรครับ ถ้าเงินกู้ขนาดนี้ ข้อมูลที่เราทราบ พี่น้องประชาชนทราบอยู่ก็คือว่าเรามีเงินอยู่สามก้อนใหญ่ๆนะครับก้อนแรกเกิดเมื่อสิบเก้าเมษายนหกสาม ก้อนที่สองเนี่ยก็คือ สามแสนห้าหมื่นล้านอันนี้ผ่านสภาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่เราเรียกว่า พักทรัพย์พักหนี้นะครับและก้อนที่สามก็คือห้าแสนล้านที่กำลังเข้าสู่สภา ช่วงขณะนี้นะครับ ผมใช้คำว่าแฝดสามเนื่องจากว่า วัตถุประสงค์ของการช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยมีสามเรื่องใหญ่ๆ และช่วยเหลือนอกจากนี้ก็ไม่ได้ เพราะพระราชกำหนดฉบับนี้ล็อกไว้แล้วนะครับว่าท่านสามารถช่วยได้สามเรื่องก็คือเรื่องสาธารณสุข เรื่องเยียวยาชดเชยแล้วก็เรื่องฟื้นฟูเศรษฐกิจเท่านั้น นะครับ หนึ่งล้านล้านกับห้าแสนล้าน เป็นแฟด ผมใช้คำว่าแฝดสนิทแฝดเหมือนกันแล้วกันนะ สามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยอาจจะเป็นแฝดที่ที่แปลกออกมานิดหนึ่งแต่ก็ไม่แตกต่างกันเป็นเรื่องฟื้นฟู กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอยู่ในกรอบสามเรื่องเหมือนกัน ทั้งแฝดสามเนี่ยแฝดทั้งสามเนี่ยผมใช้คำว่ามีมรดกอยู่ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านล้านบาท หมายความว่าไงครับ เงินกู้ไม่ได้มาฟรีๆอนาคตถ้าเราไม่จ่ายก็ต้องเป็นลูกหลานเรา นะครับ แต่ผม ตัวนี้จะให้ท่านเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนนะครับผมไปเฟรมที่สองนะครับ <coughs> สถานภาพเงินกู้ ที่ผมบอกว่าเนื่องจากห้าแสนล้านเนี่ยเรายังไม่ได้ลงมือทำ เพราะนั้นผมก็ประเมินรัฐบาลจาก ของเดิมก็คือหนึ่งล้านล้าน นะครับ ข้อมูลชุดนี้ ต้องขอบคุณสภาพัฒน์นะครับเขาทำเว็บไซต์อันหนึ่งที่เรียกว่าไทย เอ็ม อี ไทยมีเนี่ยนะครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่สิบมีนา ที่ผ่านมานี่คือเร็วที่สุดที่ผมเตรียมได้นะครับเนื่องจากเป็นเป็นเรียลไทม์เขาแก้ทุกวัน ตอนนี้ข้อมูลของท่านรัฐมนตรีอาจจะจะเร็วกว่าผมนะครับ ท่านดูภารกิจที่ ที่ วงกลมข้างบนนะฮะถ้าดูน้ำหนักหนึ่งล้านล้านเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องฟื้นฟูประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องเยียวยาเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องสาธารณสุข สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้พอมาดูภารกิจที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ผมแบ่งเป็นสามก้อนนะฮะสาธารณสุขเยียวยาชดเชยแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจ ตรงนี้นะครับถ้าท่านดู ภาพรวมของโครงการตัวเลขอันนี้คือเบิกจ่ายจริงนะครับหรืออนุมัติจริง ก็คือแบ่งเป็น ตัวเลขสาธารณสุขก็คือสี่สิบสองโครงการเยียวยาชดเชยเก้าโครงการ แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจสองร้อยสามสิบหกโครงการ วงเงินอนุมัติขณะนี้อนุมัติไป ต้องชื่นชมรัฐบาลนะครับว่าท่านดูร้อยละของการอนุมัติ สาธารณสุขอนุมัติไป เก้าสิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ อันที่สองเยียวยาชดเชยเนี่ยอนุมัติไปถึง เก้าสิบแปดจุดสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวล่างสุด อนุมัติไปถึง เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่ารัฐบาลทำงานเร็ว ครม.นะครับทำงานเร็ว <coughs> นะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่เราต้องหาความจริงก็คือว่า ถ้าเว็บ ของสภาพัฒน์ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เรียลไทม์เนี่ยถูกต้อง เพราะผมใช้ข้อมูลตรงนั้นนะครับ นั่นหมายความว่าผมอยากให้สภาแห่งนี้ ดูการเบิกจ่ายจริง นะครับซึ่งผม มาร์กสีน้ำเงินเข้มไว้นะครับอันนี้เป็นผลการเบิกจ่ายจริงของงบหนึ่งล้านล้าน นะครับ ถ้าสาธารณสุขขณะนี้ เบิกจ่ายจริงไป ยี่สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบสาม ล้านบาท การเยียวยาชดเชยสุดยอดครับเบิกเร็ว ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เร็ว เบิกได้ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเก้า อันนี้ ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ ส่วนงบฟื้นฟูเศรษฐกิจ ขณะนี้ปัญหาก็คือถ้าโควิดยังไม่ยุติหรือควบคุมไม่ได้ ก็ต้องรอขณะนี้เราเบิกไป ยี่สิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเฟรมที่สามนะครับผมเกริ่นสองเฟรมนี้เพื่อให้เห็นพี่น้องประชาชนได้เห็นภาพ และผมก็จะยื่นข้อเสนอ นะครับผม ลงมติเห็นชอบผ่านแน่นอนนะครับแต่ขอตั้งข้อเสนอเผื่อ ท่านรัฐมนตรีจะได้กรุณาเก็บข้อมูลไว้เพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ เรื่องแรกผมถือว่าเงินกู้ไม่ใช่ปัญหา นะครับถ้าลงทุนโครงการที่เกิดประโยชน์สูง ในระยะยาวเศรษฐกิจจะหมุนเวียนธุรกิจขายได้มีงานทำสุดท้ายรัฐบาลก็เก็บภาษีได้ ตรงนี้ผมเสนอให้มีแผนการใช้เงินใหม่เป็นข้อเสนอนะครับ แม้จำเป็นต้องกู้เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาเดินต่อได้เร็วเงินกู้ก็คุ้มค่า นะครับ เรื่องที่สอง ความท้าทายในแผนการใช้เงินใหม่ที่ผมเสนอนะครับ <coughs> ข้อแรกก็คืองานทางด้านสาธารณสุข ตรงนี้ ผมว่า ถ้ามีความจำเป็นต้องเพิ่มเงินให้กระทรวงสาธารณสุขเพราะถือว่าเป็น ด่านแรก ถ้าเรายุติโควิด หรือหาวัคซีนได้มาก เฟสสามเหมือนที่คุณหมอเฉลิมชัยพูดเนี่ย นะครับ เฟสสี่ก็จะควบคุมได้ ถ้าควบคุมได้ยุติโควิดหรือชะลอลงได้เศรษฐกิจก็เดินต่อได้นะครับอันนี้งานสาธารณสุข ผมจึงอยากให้เพิ่มเงินส่วนนี้ให้เพิ่มมากขึ้น นะครับ ข้อที่สองงานเยียวยาช่วยเหลือต้องครอบคลุมผู้เดือดร้อน ทุกคน ผมเน้นเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์อันนั้นในเมืองถึงแน่ครับ แต่ผมห่วงชนบทนะครับอาจจะจำเป็นต้องใช้อสมไปช่วยเขาหรือไม่นะครับเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างทั่วถึงแต่ผมทราบดีว่ารัฐบาลกำลังเร่งทำเรื่องนี้อยู่นะครับ ประเด็นที่สาม งานฟื้นฟู ขณะนี้ถึงแม้โควิดยังไม่ยุติ แต่ถ้ายุติเมื่อใดอันนั้นน่ะ เป็นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องเดินต่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดตรงนี้ผมขอเสนอว่าให้มียุทธศาสตร์ อย่ารวบรวมโครงการ ย่อยๆแล้วมาแก้ปัญหาอันนั้นจะจะไปผิดทางแน่นอนนะครับผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลมีกลไกมีมือไม้ ที่จะทำเรื่องนี้อย่างเต็มความสามารถ ต่อไปข้อที่สามนะครับ เงินกู้ทั้งสามประเภทที่ผมเรียกว่าแฝดสามเนี่ยนะครับ ทำยังไงให้มีความสอดคล้องกัน ไม่ใช่เพียงแต่บอกว่ากิจกรรมไม่ซ้ำซ้อน แต่เป็นต้องเป็นลักษณะของการบูรณาการส่งต่อเนื่องในรูปของ supply chain ให้ได้ ข้อสี่นะครับ <coughs> ปัญหาการเบิกจ่ายล่าช้าของงานทางด้านสาธารณสุข ที่เบิกเพียง ยี่สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ให้ไปที่อนุมัติแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้เราต้องหาปัญหาอุปสรรคให้เจอ ผมมั่นใจว่าไม่พ้นมือรัฐบาล ที่จะหาข้อบกพร่องนี้เจอและควรจะรีบแก้ไข เพราะอันนี้เป็นด่านแรกถ้าท่านยุติโควิดไม่ได้เศรษฐกิจก็เดินต่อไม่ได้ นะครับ ข้อที่ห้า อันนี้เป็นข้อมูล Big Data ผมชื่นชมสภาพัฒน์นะครับผมเปิดแล้วผมผมสบายใจว่าท่านมีข้อมูลครบถ้วนแน่นอน นะครับเพียงแต่กังวลนิดเดียวว่าเนื่องจากข้อมูลท่านเป็นก้อนใหญ่ ที่จริงข้อมูลอย่างนี้น่าจะตัดเป็นแฟ้มเป็นแบตช์นะครับ เป็นส่วนๆเพราะว่า คนที่เกี่ยวข้องให้ท่านให้ไปดูข้อมูลทั้งหมดนี่คงไม่มีใครดูไหว ผมอยากให้ข้อมูลส่วนนี้ ไปอยู่กับจังหวัด ซึ่งใกล้กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ถ้าเป็นข้อมูลจังหวัดเขา <coughs> เขาจะดูแน่นอนครับเขาจะใช้ซึ่งมันสามารถตัดแบ่งเป็นชิ้นๆได้ แล้วไปใส่เว็บไซต์ในจังหวัดหรือใส่อะไรก็ได้นะครับอันนี้จะทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบในเรื่องการทุจริตได้ด้วยเพราะเขาต้องรู้ว่าสถานะเป็นยังไงนะครับ ข้อที่หกเฟรมสุดท้ายแล้วนะครับ การจ้างงานแรงงานไทยในภาคธุรกิจ ผมอยากเน้นเพราะขณะนี้คนงานต่างด้าว กลับไปแล้วเข้ามาไม่ได้จะเข้ามาได้ทางเดียวก็คือ ลักลอบเข้ามานะครับการลักลอบเข้ามามีปัญหาก็คือว่า ความต้องการขณะนี้ แรงงานต่างด้าวแรงงานไทยนี่ คือบริษัททั้งหลายเนี่ยกำลังเริ่มกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจเพราะนั้นเขาต้องใช้คน แต่คนไทย ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องช่วยภาคผู้ผู้ประกอบการให้ทำงาน โดยการจ่ายค่าจ้างครึ่งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบายได้ นะครับประการสุดท้าย การจ้างที่ปรึกษากลาง ผมไม่อยากให้ ส่วนราชการหรือหน่วยงานรับผิดชอบประเมินตัวเองนะครับ การประเมินโดยองค์กรกลางเนี่ย เราไม่ประเมินยาวนะครับ บางทีเรากำหนดให้เขาสัญญาจ้างหนึ่งปีอย่างนี้เป็นต้นผมอยากให้กำหนดสัญญาจ้างเป็นรายไตรมาส เพื่อ ให้รัฐบาลทราบข้อมูลเร็วขึ้น แล้วก็ติดต่อแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอทั้งหมด เจ็ดประการ ต้องขอบพระคุณท่านประธานด้วยครับขออภัยที่เวลาเกินไปด้วยครับ